ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในเสน่ห์ของรถคลาสสิกผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ Hindustan Contessa 2025 คือรถ ที่อาจทำให้คุณใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งในตำนานที่ถูกปลุกชีพขึ้นมาใหม่ จากอินเดีย ซึ่งในปี 2025 นี้ Contessa กลับมาในรูปลักษณ์ที่ทั้งคงไว้ซึ่งกลิ่นอายยุค 80s และใส่ความล้ำสมัยเข้าไปอย่างลงตัวเป็นการฟื้นฟูภาพจำของรถซีดานสุดหรูที่เคยครองใจผู้คนมาแล้ว ทั่วอินเดียเมื่อหลายสิบปีก่อน มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Contessa รุ่นใหม่นี้ ต้องบอกเลยว่าโดดเด่น ไม่เหมือนใครไฟหน้าทรงเหลี่ยมคลาสสิกถูกออกแบบใหม่ ให้เป็นเลดเต็มระบบพร้อมไฟ daylight ที่ให้ความรู้สึกหรูหราในสไตล์เรโทรกระจังหน้าทรงเหลี่ยมโครเมียมสวยงามรับกับฝากระโปรงที่มีเส้นสายชัดเจน และดูภูมิฐานด้านข้างของตัวรถยังคงใช้เส้นสายที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความมีพลังล้ออัลลอย ขนาด 18 นิ้วที่ออกแบบพิเศษ ให้เข้ากับบุคลิกของรถดูแข็งแรงแต่หรูหราส่วนด้านท้าย ก็ยังคงกลิ่นอายุเก่าไว้ด้วยไฟท้ายทรงเหลี่ยมแต่เพิ่มลูกเล่นด้วยเส้นไฟเลดที่วิ่งยาวตลอดแนวให้ความรู้สึกเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร พูดถึงขุมพลังของ Contessa 2025 กันบ้างรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 150 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ราวๆ 250 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง และให้ความเร้าใจพอสมควรเวลาเร่งแซงหรือออกเดินทางไกลนอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ 170 แรงม้าสำหรับคนที่ต้องการแรงบิดที่มากขึ้น และการประหยัดน้ำมัน ที่เหนือกว่าระบบส่งกำลังก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มน วนและตอบสนองดี เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา และกลิ่นอายวินเทจที่ถูกตกแต่งใหม่ ยังมีระดับเบาะหนังแท้สีทูโทนดีไซน์คลาสสิกให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถ luxury ยุค 80s แต่แอบซ่อนความทันสมัยเอาไว้ทุกมุมมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผลขนาด 12 นิ้ว ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการแสดงผลได้ตามใจชอบระบบ Infotainment ตรงกลางเป็นหน้าจอสัมผัส ขนาด 10.25 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพงคุณภาพสูงจาก Harman Kardon ให้เสียงที่คมชัด และทรงพลัง สิ่งที่น่าประทับใจคือการควบคุมระบบต่างๆ ของรถผ่านปุ่มหมุนแบบเรโทร และมีหน้าปัดโครเมียมที่ให้ความรู้สึกถึงงานฝีมือแบบคลาสสิก ซึ่งเหมาะมากกับกลุ่มคนที่ชอบความเรียบหรูแต่ไม่หวือหวาระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้าย ขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเบาะที่นั่งด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Hindustan Contessa 2025 ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคู่แข่ง ในระดับเดียวกันมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ABS ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist และถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งรอบคันกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายไม่ว่าคุณจะจอดข้างทางหรือเข้าซองแคบๆ ถ้าพูดถึงราคาจำหน่าย Hindustan Contessa 2025 มีการตั้งราคาไว้อย่างเหมาะสม โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 1.1 ล้านรูปีอินเดียหรือราวๆ 480,000 บาทไทย ในรุ่นพื้นฐานส่วนรุ่น Top of the Line อยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านรูปีหรือประมาณ 700,000 บาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งในเรื่องดีไซน์ ภายในความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ให้มาแบบจัดเต็ม ถ้ามองในมุมของการแข่งขัน Contessa 2025 ต้องเจอกับคู่แข่งอย่าง Honda City Hyundai Verna หรือแม้แต่ Toyota Yaris Sedan ที่ต่างก็มีจุดเด่นของตัวเองแต่สิ่งที่ทำให้ Contessa แตกต่างอย่างชัดเจนคือ คาแรคเตอร์ที่ชัดเจนและมีสไตล์เฉพาะตัวเป็นรถที่ไม่ตามกระแสแต่มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง ถ้าคุณคือคนที่เบื่อรถตลาดทั่วไป อยากได้รถที่มีเรื่องราว และบ่งบอกความเป็นตัวเอง Contessa คือคำตอบที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ท้ายที่สุดแล้ว Hindustan Contessa 2025 อาจไม่ใช่รถที่แรงที่สุด หรือไฮเทคที่สุด ในตลาดแต่แน่นอนว่ามันคือหนึ่งในรถที่มีเอกลักษณ์มากที่สุด เป็นรถที่รวมเอาความทรงจำความคลาสสิก และเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างกลมกลืน นี่คือรถที่ไม่ได้มีไว้แค่ขับแต่มันคือสไตล์ และตัวตนของคนขับแล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเป็นเจ้าของรถ ที่มีทั้งตำนานและอนาคตในคันเดียว